อันนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับหน่อที่เกิดขึ้นมาเนี่ยหน่อขึ้นทุกอันเกิดทุกอันแต่เล็กใหญ่ไม่เหมือนกันหมายความว่าอย่างไร กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรากำลังจะส่งไผ่ซางหม่นถุง ถุงใหญ่นะครับมีหน่อแล้วด้วย พอดีท่านที่มีอุปการะคุณต้องการห้านะครับทีนี้เราก็เลยแม่มันน้ำหนักมันเกินเดี๋ยวจะรู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้กำลังฉีกถุงเพื่อเราจะเคาะดินระวังหน่อขาดนะระวังหน่อขาดเออนี่มีหน่อแล้วด้วยนะครับอันนี้มันจะมีหน่ออันนี้หน่ออ่อนนะครับแล้วที่สูงๆอย่างนี้ก็หน่อนะแต่หน่อแก่เดี๋ยวบางคนบอกไหนว่าจะมีหน่อไม่เห็นมีหน่อเลยมันเป็นหน่อแต่มันแทงขึ้นมาแล้วนะ อ่านี้เราก็จะพยายามเพื่อให้มันไปได้น้ำหนักไม่เกินยี่สิบ นี่มันยาวเกินหนึ่งเมตรเราก็จะตัดบ้างนะครับที่เหลือเราก็จะให้งองอไป อ่านี่ดูในมืออย่างนี้เราตัดทิ้งนะครับวางไปเลย นี่นะครับอันนี้เราก็จะเป็นต้องตัดบ้างนะครับ อ่า เอาละเหลือสักอันหนึ่งเออ เดี๋ยวงอกลับไป โอเคนี่ครับเวลาจะขนส่งเวลาจะแพ็ค นะครับเดี๋ยวเราจะแพ็คในตะกร้าก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับทีนี้อยากพิสูจน์ว่าหลังจากที่มันน้ำหนักอ่าเมื่อกี้เอาถุงนั้นดีกว่าเพราะแต่ละถุงไม่เท่ากันในน้ำหนักก็ยังถือว่าค่อนข้างเยอะนะสี่กิโลครับก็ก็ยังไม่ได้เอาออกเกลี้ยงเลยทันทีนะก็ยังมีดินบ้างแต่ว่าเห็นอย่างนี้เนี่ย อ่าไม่ตายแน่นอนไปปลูกได้เลยอันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะส่งไปรษณีย์ครับห้ามเกินยี่สิบกิโลถ้าเกินก็ได้แต่จะจ่ายตังค์เพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าเกินยี่สิบกิโลนะครับ แต่เราคำนวณดูแล้วเนี่ยมันประมาณสี่กิโลก็ใกล้เคียงเลยนะครับใกล้เคียงเลย นะครับนี่ทีนี้ สาธยายแล้วสาธยายอีกนะครับก็คือ มันรากแน่นๆอย่างนี้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอ้าวอธิบายอันนี้อีกทีหนึ่งหลายท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจแบบนี้นะครับอันนี้บอกโอ้เอาไปได้ยังไงมันตายแล้ว ตัวตรงนี้ตายครับถูกต้องเนี่ยตรงนี้ตายไม่มีตานะตรงนี้ก็ยังยังแต่ว่าตาเง่าที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันทำงานนะครับมันยัง work อยู่มันก็เลยรอดแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตอเนี้ยต่อไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ถ้ามันมีข้างล่างเกิดขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไรมีอย่างนี้แล้วหลายท่านเอาไปนอนแล้วก็ฝังก็ยิ่งดีนะครับก็ยิ่งดีนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ตอเนี่ยตายแล้วแต่ข้างล่างมันเกิดก็สามารถที่จะไปสร้าง เขาเรียกไปสร้างชีวิตใหม่ได้ นะครับ อ่าโอเคนี่สาธยายละเอียดเลยนะครับนี่คือไผ่ซางหม่นเง่า นะครับส่งทีละห้าเง่านี่สูงสุดแล้วครับนี่เลือกคือไม่ใหญ่เกินถ้าประเภทเง่าละสี่นิ้วอย่างเงี้ยนะครับสามเง่านี่ก็ไปไม่รอดแล้วครับมันใหญ่เกินแต่อันนี้ก็คือคัดที่ ไปได้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณนะครับอันนี้มันยาวนะครับนี่ เอ่ออ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือบางท่านมือใหม่ต้องขออนุญาตพูดว่าท่านเป็นมือใหม่นะครับเราตัดอย่างเงี้ยบางคนโวยวายไม่มีใบเลยแล้วมันจะรอดได้อย่างไรโอ้โหเราก็ต้องอธิบายไผ่ไม่เป็นไรเวลานั้นมันเดี๋ยวมันแตก คือเขาก็เข้าใจเหมือนไม้ทั่วๆไปนะครับ คือเขาพอไม่มีใบเลยอย่างเงี้ยเราตัดไปอย่างเงี้ยคือเราไม่ตัดก็ไม่ได้มันสูงเกิน นะครับเพราะว่าไปรษณีย์เนี่ยเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับหน่อที่เกิดขึ้นมาเนี่ยหน่อขึ้นทุกอันเกิดทุกอันแต่เล็กใหญ่ไม่เหมือนกันหมายความว่าอย่างไรลุงจะสามารถช่วยให้ใหญ่ๆอย่างนี้ทั้งหมดได้ไหม ลุงบอกว่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเง่านั้นว่ามันจะแทงหน่อตรงไหนเง่าเนี่ยสมมติมันมีอยู่สามหรือสี่ตาหรือสองตาเนี่ยที่ติดกับเง่ามาเนี่ยติดกับแม่แบบนี้นะครับติดกับแม่อย่างเงี้ยมีตาอยู่สามสี่ห้าตาอะไรประมาณนี้หรือสองตาจริงๆไม่ถึงห้าหรอกครับเต็มที่ก็สาม ตาล่างจะโตจะใหญ่กว่าตาข้างบนทีนี้เวลามันจะเกิดเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้ว่าให้มันไปเกิดข้างล่างนะข้างบนจะเพื่อเกิดมันเลือกไม่ได้มันแล้วแต่ แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่หัวใจเรียกร้องจะเกิดตรงไหนก็ช่างมันนะครับแต่ก็ถือว่าเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดล่างเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มเลย นี่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับทำชุดๆเดียวกันนะเนี่ยอันนี้ใหญ่เริ่มเลยอันนี้มันก็แค่อันเดียวเลย นะครับเราเจอเข้าอันเดียวก็เลยเอามานะครับอ่าอันนี้ก็สาธยายเพิ่มเติมอีกแล้ว ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ